สวัสดีทุกท่านนะครับ นี้มาไลฟ์สด แต่ก็เดิมพันที่ริมบึงแก่นนครนะครับ ลงสนามไปฝั่งนี้เป็นต่อ 5-4-3-2 นะครับ ฝั่งตาลริมบึงยกให้ สุริยันนะครับ แต่ตอนนี้ฝั่งต้าโควิด กับปนัดครับนำไป 4-0 ครับ ตาลยกมายันตี วันนี้แอดมินขายไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มาถึง 6 โมงเย็นเพิ่งได้ออกจากสนามนะครับ เตะไป8เกมรูดครับ ออกเจ้าครับ ออกเจ้าไม่พอครับแต่คิวตอด2ขาครับ แต่สุดท้ายใสๆแต่คิวตอด2ขาเดินไม่ได้นะครับ เรียบร้อยดีเลยครับแทนที่จะบวกนะครับ แต้ม 4-0 ฝั่งนั้นร้องเสมอเสิร์ฟนะครับสวัสดีเจ้าหนอครับสวัสดีเจ้าโด้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าตาลยกให้สุริยันแพ้เดี๋ยวเต้ง ให้ตาลยกให้ตีนะครับ 0-4 ครับกรรมการก็เป็น น้องอุ่นบักขามกับเจ้าโรเบิร์ตบักขามนะครับ ยกล้นไปครับตายกมานัดนี่ครับลูกเก่งมนัดครับ เอาจริงๆครับลูกเก่งมนัดนี่คือถ้าผมตัดคลิปช็อตให้ได้เป็นอัลบั้มเลยนะครับ ลูกเก่งเลยครับลูกนี้ครับ FC อันน้ำลายครับ <laughs> สวัสดีโมไนครับ มาครับเข้าเต็มเข่าตาลครับมายกสูงขึ้นฟ้าสุริยันตี ไม่เหลียครับ ขออภัยนะครับถ้าภาพสั่นขออภัยเลยนะครับเพราะว่าลืมขาตั้งกล้องนะครับ วันนี้พี่ยะสุพรรณไม่เข้าสนามนะครับ นัดเพื่อนแล้วพี่ยะติด ส่งของนะครับส่งของที่101นะครับป่ามานัดมีลูกเกี่ยวครับมานัดแอลมองไม่ลูกเกี่ยวยันเปิด1ตาลยก2สุริยันเต แต่ก็ 4-0 มา 3-4 แล้วครับ ฝั่งนี้ไม่พอแบ่งนะครับ ไปกลับที่ 8,000 ฝั่งนี้ไม่พอแบ่งเลยได้คนละ200ครับ แต่สายยันไม่ปล่อยครับ ตาลเสือไป มานัดแตกครับ ภาพชัดเสียงชัดไหมครับ ตาลแต้ม ตาลตาล ตาลตาลแต้มตาลแต้ม แต้ม4-4นะครับ นี่ครับในตำนานนะครับตาลริมบึงครับ แต่ก็ยังไม่แก่นะครับแต่เป็นตำนานตะกร้อขอนแก่นไปแล้วครับโอ้ ครับ วันนี้พี่หนุ่มร้อยเอ็ดแต่งตัวมาไม่ลงสนามครับแต่งตัวมาตั้งแต่6 โมงครับ3 ทุ่มกว่าไม่ได้ลงสนามเลยครับ เพราะพี่หนุ่มนายแบบลงสนามนู่นนะครับเที่ยงคืนนะครับตาลยังยกสวยครับสุริยันร้อยเต้
จำเนี่ยกูตีได้เดี๋ยว แม่นเกี้ยขึ้นไป
มนัสนี่มีทุกอย่างนะครับยกเว้นลูกเกี่ยวครับ ไปครับ4-4ตาลเสิร์ฟโอ้โหนี่ครับลูก เสิร์ฟ กวนใจนะครับ ลูกเสิร์ฟกวนใจครับรับยากนะครับ5-4ครับ ตาลเสิร์ฟจี้ครับตาครับตาจับยกหนึ่งสวยงามมนัสตี แต่ก็เล่นยากครับฝั่งนั้นครับ แต้ม 4-0 เจอแซงทีเดียว 5-4 นะครับ ลงสนามฝั่งนี้ไม่พออย่าแบ่งนะครับ 4-0 ขานอกยังไม่มีเล่นฝั่งนู้นเลยนะครับ
อันตรายเรามันน่าเจ้ากันใส่ไฟมาก พูดเนื้อฉันเลยเดี๋ยวเขาบัด
ไฟสุกก่อนแอดมินก็มาริมบึงนะครับแต่ไม่ได้ไลฟ์สดนะครับแบตหมดนะครับ เพิ่งฉลาดนะครับว่าที่สนามเปตองมันมีปลั๊กไฟให้ชาร์จนะครับ แต้ม6-4ครับ ตาลิวบึงโคตรกอกเสิร์ฟเข้าหัวมนัส ตาบะขามยกมามนัสตี4-6ลูกเสิร์ฟมนัสนี่ดีจริงๆนะครับพูดถึงแต่ก็ครับ เสิร์ฟแทงแทงแทงครับ แอดมินต้องศึกษาไปหัดเสิร์ฟแล้วครับ6-4การเสิร์ฟจี้มาออกครับกรรมการขานออกนะครับ แอดมินว่าจะขอแลกข้ามหัวกับ โรเบิร์ตนะครับ ในเหลี่ยมที่โรเบิร์ตต่อแต่หัวนะครับ <laughs> วันนี้ก็อยู่กันครบนะครับ ขาดพี่โอ๊ตกับพี่วัดนะครับ ขาดพี่โอ๊ตกับพี่ยะครับ พี่วัดก็เตะไป แผลหนึ่งแล้วนะครับกินเรียบร้อยดีครับ สุริยันลอยตี6-4ครับ มาเข้าซ้ายต้าโยกมาโอ้ยหัวเสาโอ้ย โอ้ยตีสุ่มเสี่ยงตีสุ่มเสี่ยงคิ้วแตกนะครับลูกนี้ครับ แล้วก็มัน โรยตกอยู่หัวเสาพอดีครับมนัสจิ้ม ยังจิ้มนะครับ ยังสะบัดเต็มแรงนะครับ ดูลูกเสือตาลครับมาครับเข้าซ้ายต้าจับยกมาล้นเยอะครับนี่ตาลจับหนึ่งดูคัดยกมาสุริยันลอยตี อ้าวติดเฉยมาครับจึ๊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 บตีเอาติดอีกโอ้ ยกสวยงามโอ้ยจริงๆไม่น่าหยอดนะครับตีตายได้ไม่ตีครับ มาครับเปิดหนึ่งยกสองมาต้องตีแล้วครับตีหยอดไม่ตายนะครับเวทใหญ่มันหยอดไม่ได้ครับก็มาเก็บลูกๆครับ โอ้ยมนัส บ่นตัวยกอย่างกับตัวเองยกได้ครับ ไอ้กุ้ง เตะคุณนั่นบ่ได้บ่เฮา นี่แหละ เอาคาตัวไป200พี่กุ้งเจ้าอ่ะ คุณนั่นเลยล่ะ มนัสใส่หัว เสิร์ฟดีครับตาลครับปลาครับตาจับหนึ่งยกสองมามนัสตีโอ้ยไม่อยู่นะครับ4-7ครับ เข้าขวายันครับนี่ครับตาลนี่ครับโคตรพื้นยกด้วยซ้ายจะไปเอาจิ้มครับ โอ้ถ้าเป็นแอปชอบนะครับลูกนี้ครับมาครับ ไอ้มนัดคือจมดีขึ้นหน่อย <laughs> โอ้ยจมแห่น้องมันปันเจ้าของยกได้ครับ มนัดเต้งครับมนัดยกให้เต้งข้ามครับ พี่กรุงพี่อุ ต่อ 3-2ครับพี่กรุงพี่อุพี่เขียวเป็นคนข้ามครับ มนัดยกเกมแรกไม่ได้ตีครับแพ้ครับ เกมสองมนัดยก ดีครึ่งเกมครับ ฟุกชนะไปครับ เข้าซ้ายต้าครับต้าจับหนึ่งยกซ้ายโอ้ยหัวเสาหัวเสาโอ้ย เดี๋ยวแอดมินจะลง ทำการแข่งขันนะครับ ที่กรุงยกให้นะครับ ฝั่งนั้น ต้ายกให้มนัสครับมนัสใช้แต่หัวครับ ตาลไล่ยกมาสุริยันตี
ข้อเขาไม่ไปตีอยู่ข้อนี่เนาะ เวลาอันเฮ็ดเฮอัน เฮ็ดเฮขานอกห้อนนี่ละมึงอ่ะไม่ยากเลยเห็นบ่ เอาไปว่างกันอยู่บ้านพระขามมันบ่นี่เรื่องนี้
ฝั่งนั้นขออนุญาตวอร์มนะครับ โหเป็นแอดก็ยกไม่ได้นะครับ ยกดีเสมอตัวยกไม่ดีบ่นที่หมายครับมนัสครับมนัสเปิดขวาต้ายกมาสวยงามมนัสตี
ทำตัวอะไร
สวัสดีแซมสันนะครับ แอดมินก็ประสบผลสำเร็จไปนะครับ สุริยันยกให้แอดครับ เจมยกให้อาจารย์ตี้ครับ <laughs> แล้วก็โดนนำ8-3ครับแซงรวดเดียว 13-8 ครับ
จะว่าลูกอีหัวข้างด้วย
โอ้จักรจันทร์ร้องระงมเลยครับตอนนี้ครับ ขาซ้ายไม่มีแล้วครับมนัสครับมาครับมนัสลากตีเองจิ้มมาโอ้โหจิ้มดีครับ5-9ครับ มนัสเสิร์ฟมายันเปิดหนึ่งโอ้ยกสวยเหลือเกินครับ ยกสวยเหลือเกินครับ
เปิดได้แล้วก็ไปยุ่งโต้
โอ้ตอนลงสนามบอกสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้ครับตาลครับ พอเตะไปแล้วบอกแพ้นี่คุยไปหาที่ไหนครับมนัสตีเอาเข้าซ้ายตาลอยู่เฉยยกอยู่ที่เดิมโอ้ย โอ้ย เดี๋ยวตัดให้ครับ เดี๋ยวตัดลงตะกร้อชาววังให้นะครับตาลครับ ลูกนี้ครับ ตาลเสิร์ฟเข้าซ้ายต้าครับจับหนึ่งยกสองสวยงามครับมนัสลอยตี้5-10ครับ มนัสบอกเอาไหมเอาไหมครับเอาไหมหนึ่งได้แต้มน้ำ4-0ครับโอ้ไม่น่าหยอดนะครับเวทนี้มันหยอดไม่ลงจริงครับมนัสตีโอ้โห 6-10ครับ เข้าหัวตาลครับตาลจับ1ยก2หัวเน็ตอีกแล้วครับโอ้ยมาได้มีลูกเกี่ยว ราคาฝั่งนั้นอาจารย์ตี้คำนะครับ แต่ราคาไม่ถึงนะครับ ฝั่งนี้ล้นนะครับ จบกันอยู่ที่ไปกับ 8,000 นะครับขานอกไม่มีเลยครับขานอกอยู่ฝั่งเดียวเลยครับ
มันเริ่มช่วงไหนเลยเว้ย
อาจารย์ตี้ยกให้มนัสนะครับยันยกให้เต้งนะครับ เต้งแพ้นะครับ แต้มโดนนำ 8-3 ไล่มาแซงมาที่ 18นะครับตะคิวกิน2ขาครับ ตะคิวตอด2ขาครับโดดไม่ได้เลยครับ เสียดายมากนะครับ แต่ไม่ยอมนะครับไฟหน้าได้เตะแน่ครับถือว่าทิ้งไว้นะครับ <laughs>
มันไม่อาจารย์ตนมา
แต้ม 10-6 ครับ ฝั่งนี้เปลี่ยนเสิร์ฟบ้างนะครับ สุยันเสิร์ฟครับเข้าขวามนัสครับ ตาโควิดยกมาตีเต็มเปียวยกเลยยกเลยโอ้ยกหลังเท้ายังอยู่หัวเน็ตครับโอ้ยนี่ครับ ยกหลังเท้ายังอยู่หัวเน็ตครับเกือบเตะหน้าแอดมินครับ โอ้เดี๋ยวตัดให้นะครับตาลครับ เดี๋ยวตัดให้นะครับ เดี๋ยวตัดส่งลงให้ในกลุ่มให้นะครับ
ตามหาได้ที่ ข้อหมูพม่านะ หาไทยสาไทยตามหาไม่เจอครับ ข้อหมูพม่าอย่างเดียว
โอเค สนามไทยหาไม่เจอนะครับ ตาลริมบึงครับ ตาลริมบึงหากินตามคอกหมูพม่านะครับพี่กรุงบอกครับมาได้ตีอ้าวแบบนั้นมีลูกเกี่ยวโอ้
งานมาตรฐานที่ไม่ไปนะ
โอ้ครับ
โรงงานมาตรฐานโรงงานทอผ้าไม่เข้า
ขอบคุณสำหรับข้อมูลครับ ตาลริมบึงหากินตามคอกหมูพม่านะครับ ถ้าเป็นโรงงานมาตรฐานที่มีพม่ายังกินเขาไม่ได้นะครับชั่วโมงนี้ครับไม่ไปนะครับ
ต้องผ้าปิดจมูกไปด้วยครับ
โอ้มานัดวันนี้บ่นดีเหลือเกินครับ
ต้องการเขาครับ
62นะครับเข้าหัวพี่ตาลพี่ตาลจับ1ยก2สุริยะหัวเน็ตทุกลูกครับโอ้โห อยู่ไหนก็หัวเน็ตครับ ยกหลังเท้ายังหัวเน็ตครับ
ไม่กินหมูแล้วเนี่ย
<laughs>
เฮ้ยเขาไม่เข้ากันเด้อมึงสอง เกมไม่เข้าเกมเลย สองลงน้ำหนักมึงอ่ะ
โอ้โหเด็กๆก็ยังไม่นอนนะครับเดี๋ยวมาเข้าหัวสุยันยกซ้ายอย่างหัวเน็ตครับโอ้โห โอ้โห ใครมันจะไปนี่ครับ ยกซ้ายก็หัวเน็ตอยู่ไหนก็หัวเน็ตหลังเท้าก็หัวเน็ตครับ โอ้โหครับแต่ก็ครับ โอ้ยยอมครับยอมครับ เกมนะครับ13-6ครับแผลนี้ไม่น่าจะมีแก้ครับ ขอบคุณที่ชมไลฟ์สดนะครับ เดี๋ยวมีแผลต่อไปเดี๋ยวไลฟ์สดให้ชมกันต่อนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับ